สามเดือนแล้วครับ ที่ผมได้ลาสิกขาออกมา หลายคนถามนะว่าทำไมผมถึงลาสิกขาออกมา ทำไมอาจารย์ม่อนถึงต้องสึกออกมา ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วผมวางเป้าหมายไว้อะนานมากแล้วที่ผมจะมาใช้ชีวิตข้างนอกนะซึ่งมันหลายปีมากเลยนะที่ผมวางเป้าหมายเอาไว้อะครับ ผมมีเหตุผลนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะกรรม เพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมอยากจะอธิบายให้ เอฟ ซี ผม ให้คนที่ไม่รู้เรื่องอิโนอิเหน่เลย แล้วก็มาตัดสินผม มาพิพากษาผมอะ ผมรู้สึกว่าผมได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ย มันมีข้อดีเยอะเลยครับ แล้วก็ข้อเสียก็มีครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็สอนให้เราจะต้องก้าวเดินต่อไป ผมอาศัยหลักคำห้าคำสองรูปแบบ แต่ผมจะรวบรวมเป็นสิบคำแล้วกัน ที่ทำให้ชีวิตเนี่ย มันก้าวไปข้างหน้าได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ซึ่งคำแบบเนี้ยผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวันครับ แต่ที่ผมลาสิกขาออกมา ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะรู้ว่า เออ อาจารย์ม่อนเป็นนักเทศน์ เป็นวิทยากร เป็นนักจิตวิทยา อบรมนักเรียนนักศึกษาอาจจะมีภาพที่ไม่สมรวมบ้าง อันนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ใช่อ่ะเนาะ ผมก็ยอมรับนั่นแหละ <laughs> มันก็ใช่อ่ะ แต่ว่าผมเป็นพระที่รูปแบบใหม่ ก็ต้องบอกให้ ให้ทุกคนได้รู้ว่า ผมพยายามทำให้ธรรมะเนี่ยมันทันสมัย ก็อย่างแน่นอนครับ จะให้คนชอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้อะครับ แต่ผมก็พยายามนะครับ และที่ผมมาตกผลึกจริงๆอ่ะ อันนี้เข้าสาระได้แล้วนะ ที่ผมตกผลึกจริงๆก็คือ นับย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ผมบวชตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งคือคลื่นสึนามิครับ คลื่นสึนามิเนี่ยผมได้เดินทางไปช่วยเหลือ คือไปสวด ไปสวดศพนั่นแหละครับ ตอนนั้นสมัยนั้นนะฮะ ก็เห็นคนตายเกลื่อนเลยครับ เอาศพมาฝังไว้ตามที่ต่างๆ เยอะครับ ผมเห็นความพลัดพรากตั้งแต่วินาทีนั้นนะนะ แล้วผมก็ พิจารณาเนี่ยสวดอสุภะตลอดณเวลายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายหมื่นศพผมก็พูด ผมต้องพูดแบบนี้นะเพราะว่าไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดพัน ศพอะที่ที่ที่เราสวดมาครับ จนกระทั่งทำให้เรารู้ว่าในศพที่เราสวดเนี่ยคนส่วนใหญ่อายุไม่เกินหกสิบห้าปี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นนะ ไม่เกินหกสิบห้าปี และชีวิตณปัจจุบันเนี่ยคนเรามีอายุไม่เกินหกสิบห้าปีโดยประมาณ คุณดูสิครับคนที่จาก เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาดาราเนี่ยไม่เกินหกสิบห้าปี ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนักคอมก็ไม่เกินหกสิบห้าปี โรเบิร์ตก็ไม่เกิน ใช่ไหมครับ เมฆ วินัยเนี่ยก็ไม่เกินเห็นไหมครับ ทีนี้ทีนั้นน่ะที่ผมคิดว่าลาสิกขาออกมาเนี่ยผมอายุสามสิบสี่แล้วอะ ผมยังมีความฝันนะผมก็เป็นคนธรรมดาแหละที่อยากจะลงมือทำในบางสิ่งบางอย่าง แล้วผมมาเป็นพระผมไปสอนเขาว่าโยมปล่อยวางนะ โยมรู้สึกยังไง ผม ที่ผมใส่แว่นน่ะผมเก็บความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ มีโยมท่านหนึ่ง เขาอายุหกสิบกว่าแล้ว เขาพูดให้ผมคิดนะ เขาพูดว่า เขาไม่เคยเสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไปเลย แต่ เขาเสียใจในสิ่งที่ยังไม่เคยลงมือทำ ไอ้คำเนี้ย มันทำให้ผมคิด คิดเลยนะว่า เฮ้ยกูยังไม่เคยได้ ทำตามความฝันสักครั้งหนึ่งเลยเว้ยเราเคยวางความฝันไว้ตอนเด็กๆเรายังไม่เคยเลยใช่ไหม เราอายุสามสิบสี่แล้วเฮ้ยกูกูยังไม่เคยแหละ แล้ว เราจะมานั่งเสียใจภายหลัง ได้ยังไงอ่ะ ผมก็เลยรวบรวมความกล้าครับ ทำ กล้าออกมา จริงๆเรื่องราวดราม่าของผมเนี่ย ผมสามารถแก้ไขได้ แค่ส่งหนังสือชี้แจงทุกอย่างก็จบแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ย เราควรจบได้แล้ว ออกมาทำตามความฝัน ผม ทำแบรนด์น้ำมันเครื่อง ผมดูแลยานพาหนะยานยนต์ ผมชอบแบบนี้ มีความฝันตั้งแต่เด็กๆแต่อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ไงว่าอันนี้มันคือทางของเราไหม อันนี้แหละผมผมรู้สึกนะ ในใจผมอะผมรู้สึก ผมก็เลยทำตามความฝันทุกคนครับ ที่ผมพูดณณเวลาเนี้ยอาจารย์พูดณเวลาเนี้ย ทุกคนครับทุกคนมีความฝันแต่ทุกคนอะ หยุดล่าฝันหรือเปล่าล่ะ คุณล่าความฝันของคุณได้ไหมล่ะ ผมล่าความฝันนะ ผมสละชื่อเสียงตำแหน่งที่ผมมีอ่ะ แล้วผมเอามาล่าความฝัน เพราะมันมีประโยคประโยคหนึ่งครับ ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ลองจะรู้ได้ยังไง แน่นอนครับ ทุกรสชาติต้องมีการลอง ต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมกล้าเปลี่ยนแปลงนะ ผมกล้ามาใช้ชีวิตแล้ว และผมเชื่อว่าผมทำมันสำเร็จครับ ผมกล้าที่จะมาล่าความฝันครับ ทุกคนดูวันที่ผมประสบความสำเร็จครับ ผมสวดมนต์อธิษฐานตั้งแต่วันแรกที่ผมออกมา ผมมาเจอคุณโจ๊ก ท่านก็ดูแลผมดีมากเลย สนับสนุนผม คอยดูแลผม แล้วก็มาเจอคุณจิ๊บ ซึ่งตอนนี้ผมก็นับถือท่านเป็นอาจารย์นะนะ ท่านก็ให้แนวคิดเยอะมากครับ สู้ ท่านเป็นคนธรรมะธรรมโมที่ผมอยู่ด้วยกันน่ะ ท่านเป็นคนสวดมนต์ เป็นคนธรรมะธรรมโมทั้งหมด ในวงจรชีวิตผมอะ คนที่จะเข้ามาจะต้องมีศีลเทียบเท่าเสมอกัน ผมเป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์เป็น เป็นประจำ ต้องใช้คำว่าคำนี้แล้วกัน และคนที่อยู่ในแวดวงของผมเนี่ย ก็คือคนที่สวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่า บุคคลเหล่านี้เข้ามาไม่ใช่เหตุบังเอิญครับ เข้ามาในช่วงที่ตรงต่อเวลามาก ผมซาบซึ้งเลยนะ ผมซาบซึ้งมาก แล้วผมก็นี่แหละครับ มันก็คือรูปแบบที่ผมกล้าตัดสินใจออกมา วันนี้ผมก็หลายคนถามว่าผมทำอะไร เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วกัน ก่อนที่คลิปนี้มันจะยาวไปแล้ว ตอนนี้ผมทำแบรนด์น้ำมันเครื่องครับ แล้วก็หนึ่งทำแบรนด์น้ำมันเครื่องเป็นแบรนด์โอเมก้า ก็ตอนนี้ก็เดินสายไลฟ์สดทั่วประเทศที่เป็นเครือข่าย สองครับ ทำเกี่ยวกับยานยนต์ยานพาหนะ คือประสานงานซ่อมตามอู่ต่างๆ ซึ่งผมก็ผูกพันธมิตรไว้หลายอู่ทั่วประเทศครับ สามครับ ระบบพลังงานทางเลือกคือโซลาร์เซลล์ สี่ ก็คือทำเป็นรูปแบบแบรนด์ของตัวเองคือไลฟ์สดขายอาหาร ห้า ก็คือในเรื่องของพิธีกรรม ซึ่งผมก็ชำนาญ เพราะว่าผมก็ทำพิธีปลุกเสกดูดวงโหราศาสตร์นะครับ ผมก็ทำนายทายทักได้ครับ แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลต้องต้องอาศัยว่าวิจารณญาณความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะ ก็คลิปเนี้ยผมก็มาอธิบาย ผมได้เดินตามความฝันทุกคนครับ ทุกคนเดินตามความฝันของตัวเองหรือยัง ผมรู้สึกคลุมเครือกับเนื้อหาที่ผมพูดมากเลยวันนี้ ผมรู้สึกว่า แต่อย่างน้อยนะ ผมก็ได้พูดแล้วแหละ เหตุผลที่ผมสึกเพราะอะไร ผมอยากเดินตามความฝันครับ ผมไม่อยากเสียใจในวันที่ผมจากไปในโลกใบนี้ครับ โอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าเราไม่กินก็จะละลาย ความฝันก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราไม่ฝ่าฟันและฟันฝ่ามัน มันไม่มีทางประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่วันนี้ขอให้เราจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งต้นตั้งใจฝึกฝนฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะสอดจิตสอดใจส่งเสริมสอดไส้ในใจมีคุณธรรม นี่แหละครับผมฝากเอาไว้คิดนะครับ ขอบคุณมากครับที่